ผมโอ๊ตดับเพลิงรุ่นใหม่หัวใจ To be number one สวัสดีครับ ผมสุภกิจนาคใหม่เป็นพนักงานดับเพลิงของเทศบาลตำบลบ้านกลางครับ สวสองวแปด มีหน้าที่ทำเกี่ยวกับสาธารณภัยของภายในตำบลบ้านกลางออกดับไฟออกจับงูช่วยเหลือผู้ป่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยบริการเกี่ยวกับสาธารณภัยของเทศบาลตำบลบ้านกลางปีนี้เข้าปีที่สามนะครับ ผมว่ามันเสี่ยงดีผมผมชอบอะไรที่แบบเสี่ยงๆเร้าใจดีครับ จบแค่ม หก เท่านั้นแล้วผมก็เกเลยเอาทุกอย่างครับทั้งค้าทั้งเสพครับเล่นพนันเที่ยวผู้หญิงเอาทุกอย่างครับจนแบบโดนล่อซื้อแล้วก็เข้าไปอยู่ข้างใน สุดแสนทรมานครับชีวิตข้างในทุกอยู่กับการรอครับเมื่อไหร่เราจะได้ออกเมื่อไหร่เราจะได้กลับบ้านแต่เขาก็มีโครงการดีๆเนี่ยครับ To be number one คอยส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่ดีครับมีกิจกรรมมาให้อะไรให้ก็หลายอย่างครับมาอบรมจัดคอนเสิร์ตดนตรีก็มีครับทำให้เรามีกระจิตกระใจจะอยู่ต่อเพื่อรอวันที่เราได้ออกมาข้างนอกครับ
โจรกลับใจมันมีจริงครับผมก็อยากอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าน้องโอ๊ตเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นที่กล้ายอมรับว่าผมเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนแต่ว่าผมเห็นแล้วว่ามันทำร้ายชีวิตผมทำร้ายชีวิตครอบครัวผมยังไงน้องโอ๊ตเขาเป็นคนที่กล้าที่จะสู้กับตัวเองก่อนเลยนะครับว่าเราไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆ
พ่อแม่เขาทีแรกๆเขาก็เสียใจครั้งพอไปสักพักเราก็บอกเขาว่าเราทำตัวใหม่แล้วเราพร้อมจะเป็นคนดีแล้วเราพร้อมที่จะกลับสู่สังคมเพื่อมาเป็นคนดีของพ่อแม่แล้วเป็นคนดีของสังคมแล้ว
ทีนี้มันก็เหมือนชีวิตเราต้องการพิสูจน์ตัวเองก็ได้รับโอกาสในการที่จะได้เข้ามาทำงานในเทศบาลเราก็พยายามสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับเวลาที่น้องเขาอยากทำอะไรเนี่ยถ้าเกิดมีโครงการที่จะสามารถสนับสนุนได้หรือแม้กระทั่งว่ามีใครอยากให้น้องเขาไปเป็นวิทยากรทางเราก็ยินดีนะครับส่งตัวน้องไปเป็นวิทยากรเพราะว่าเราต้องการให้น้องเขามีที่ยืนในสังคมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
มีไปสอนเด็กๆก็มีสอนไปสอนโรงเรียนนะครับสอนเด็กๆเด็กติดภายในรถแล้วก็สอนเกี่ยวกับไฟดับไฟสอนครูสอนโรงเรียนนะก็เป็นแกนนำเยาวชนให้เด็ก to be number one นะครับแล้วก็เป็นแกนนำของเยาวชนต้นน้ำใสของเทศบาลตำบลบ้านกลาง พอบอกว่าผมเคยติดยาเด็กๆก็ตกใจทำแบบหน้างงๆแต่พอลงท้ายว่าผมกลับตัวกลับใจแล้วทำงานแล้วเป็นคนดีแล้วเขาก็ยิ้มปรบมือกัน ตอนผมเห็นรอยยิ้มของเด็กและคุณครูทำให้ผมรู้สึกมีความสุขครับอิ่มเอมใจมีแรงทำงานต่อ ภูมิใจกับอาชีพนี้มากที่สุด
อย่างน้องโอ๊ตเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้นในชุมชนมันก็จะเป็นเหมือนแบบอย่างให้กับคนที่ผมอยากเลิกพี่แต่ว่าผมเริ่มไม่เป็นผมเคยเข้าออกสถานบำบัดมาแล้ว สองสาม รอบผมก็ไม่ได้พี่ทำได้พี่ทำยังไงเขาก็จะอยากเริ่มครับน้องโอ๊ตเป็นหนึ่งในความหวังจริงๆที่จะทำให้เกิดผลต่อเนื่องครับ
ปรับเปลี่ยนนิสัยปรับเปลี่ยนความคิดใหม่มันมันขึ้นอยู่กับจิตใจเราด้วยความคิดเราด้วยแล้วก็ผู้คนรอบข้างด้วยช่วยให้เรามีจิตใจดี ฝากถึงคนในชุมชนนะฮะอยากให้ยาเสพติดหมดออกไปจากชุมชน อยากให้ทุกคน ให้โอกาสกับคนที่เคยหลงผิดคนที่เคยทำผิดใครที่ทำดีอยู่แล้วก็อยากให้ทำดีต่อไปใครที่หลงผิดอยู่อยากให้กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดี
เพราะ To be number one เนี่ยเขาให้เด็กนำผู้ใหญ่ตามอันนี้คือหลักนะครับเพราะฉะนั้นเยาวชนเนี่ยเขาย่อมกล้าเข้าหากลุ่มเยาวชนด้วยกันมากกว่าเขาอาจจะรู้สึกอุ่นใจสบายใจที่จะเล่าที่จะพูดถึงปัญหามากกว่าต้องขอขอบคุณ To be number one จริงๆครับถือว่าเป็นโครงการดีๆที่ชักชวนให้ทุกๆชุมชนเนี่ยมีแล้วพยายามผลักดันให้เข้มแข็งครับชุมชนของท่านก็จะเป็นการเติมน้ำดีเข้าสู่ชุมชนไปเรื่อยๆจริงๆครับต้องขอขอบคุณมากจริงๆครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่หลงผิดยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนถูกจับให้เสียอนาคตนะครับเข้าร่วมโครงการ To be number one ในเรือนจำจนออกมาได้มาเข้าร่วมโครงการ To be number one ของชุมชนบ้านกล้วยทำให้ผมได้รับโอกาสดีๆมีงานทำดีๆมีเพื่อนร่วมงานที่ดีขอขอบคุณโครงการ To be number one มากๆครับ